ชื่อพี่น้อยนะคะ จันทนาเรียบร้อยเอ่อปัจจุบันค้าขายเสื้อผ้า แล้วก็ ทำงานเทรดหุ้นแบบ เป็นกิจวัตรประจำวัน บางทีเราก็ไม่ได้ว่าเก่งอะเนาะ ขาดทุนบ้างอะไรเงี้ย นั่งทำการบ้านเอง สมัยก่อนทำการบ้านเองก็เราก็เข้าไปบางทีก็ stop loss บ้าง ขาดทุนบ้างอะไรเงี้ย อยากจะบอกว่าตั้งแต่มี เอ ไอ ก็คือสบาย เช้ามาก็ไม่ต้องอะไรมาก เปิดมาดูหุ้น เราสามารถซื้อซื้อได้เลย แล้วก็นั่งรอขายแบบสบายๆไม่ เอ่อพี่น้อยชื่อพี่น้อยนะคะ จันทนาเรียบร้อยเอ่อปัจจุบันค้าขายเสื้อผ้า แล้วก็ ทำงานเทรดหุ้นแบบ เป็นกิจวัตรประจำวัน ก็ประมาณ หนึ่งปีเนาะ เพราะว่าพี่น้อยสนใจตอนช่วงแรกๆก็คือเห็นพี่ๆเขาบอกว่าการเล่นหุ้นน่ะ ก็คือหมายถึงถ้าสมมุติเรามีความรู้อ่ะ มันเหมือนกับแบบหยิบเงินในอากาศอ่ะ เราก็เลยเออนั่งลองดูว่าเออถ้าสมมุติเรามีวิชาหรือว่าเราได้ความรู้จากการเรียนมาอะไรเงี้ย เราก็จะเอามาใช้ได้ในมุมนี้ พี่คิดว่าถ้าสมมุติเราคิดอยากจะทำอะไรสักอย่าง ถ้าเรามัวรอเราก็รอไม่ได้ เราก็ต้องคิดแล้วว่าเออถ้าเราคิดทำเราต้องทำเลย พี่ก็เลยไปเรียนมา ซี พี โอ มองตั้งแต่ราคายังไม่แพงเลยค่ะ เปิดแรกๆเท่าไหร่นะพี่น้อยมองตั้งหลายปีอยากจะเทรดมากตอนนั้นน่ะ มองราคาแล้วมันขึ้นตลอดก็อยากจะเทรด ก็ก็ก็ พี่น้อยเป็นคนเทรดระวัง ค่อยๆเข้าซื้ออะไรเงี้ย ก็ได้กำไรอยู่ แรกๆก็คือยังไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เปิดพอร์ต ฝากเงินน้องเขาลงไปแสนหนึ่ง ประมาณเจ็ด เจ็ดวันน้องเขาทำกำไรได้ประมาณหกพัน ก็เลยไปเปิดพอร์ตเลย ว่าเราก็ต้องทำได้เหมือนกัน แล้วช่วงโควิดก็เลย ไม่ได้ทำอะไรเลย ว่างๆสามเดือนก็เลยไปเรียน ก็แรกๆไปเรียนก็คือพี่น้อยก็ เอาความรู้อันนั้นน่ะมาเทรด ก็เริ่มดีขึ้นก็มีบ้างก็เป็นคนที่ใจเย็น ซื้อไปถือได้ขาดทุนลงไปเลย ไม่เป็นไร ถือได้กำไรก็ถ้าขายก็คือได้ได้มาเหมือนกัน แต่ว่าก็ได้ไม่เยอะ ขาดทุนพี่จะขาดทุนเยอะกว่า แต่หลังๆพี่ก็เริ่มนั่งทำการบ้านนานมาก ก็เริ่มเทรดได้ แต่เรื่องนิสัยเดิมก็คือถือทนรอได้รอขาดทุน ก็ดูคลิปโค้ชแหว่งตลอด เสียงเขาน่าฟังนั่งฟังแล้วเออแบบว่าเพลินดีไปนิ่มๆไปเรื่อยๆก็เอ๊ะเราต้องแบบใช้แบบ mindset ของแกอะคือเราถ้าซื้อแพง เราก็จะโดนเยอะ เราก็เลยเริ่มเริ่มมองตามที่โค้ชสอนคลิปอะไรเงี้ย นั่งดูกราฟที่โค้ชสอนก็เลยสนใจ ก็วันนั้นได้รู้จักโค้ชก็ดีใจมากเลย ก็ทักทายกันตลอด โค้ชเขาน่ารัก ก่อนหน้านี้ก็คือโค้ชถามว่าพี่น้อยสนใจจะเอ่อสนใจระบบ เอ ไอ ไหม พี่น้อยบอกจริงป่ะโค้ชถามจริงจริงป่ะโค้ชบอกจริง พี่น้อยสนใจว่าบอกสนใจโอ้โหโค้ชถ้าโค้ชเปิดโอกาสให้พี่น้อยพี่น้อยสนใจมากเลย คือพี่ไม่คิดมากเลยพี่แบบรู้แล้วว่าโค้ชอะเขาโอเคเลยอะเก่ง พี่ก็เลยแบบตัดสินใจวันนั้นเลย สมัครกับโค้ชส่วนหนึ่งคือมั่นใจโค้ชอยู่แล้ว พอมาเจอ เอ ไอ ทำการบ้านมาให้พี่น้อยก็มองแล้ว โอ้โห สบายแล้วเรา ไม่ต้องนั่งทำการบ้านเอง เพราะปกติก็ต้องมานั่งเปิดกราฟ เปิดนู่นเปิดนี่แบบว่าคือต้องมาดูหลายๆอย่าง จนมาพอได้ดู เอ ไอ alert มาหรือว่าการบ้านที่มีมาให้อย่างเช่น Swing Run Trend หรือ Day Trade Mini Trade เนี่ย คือเปิดกราฟมาถ้าถูกใจหน้าเทรดเราอะสามารถเทรดได้เลย แค่เราดูในแนวรับหรือว่าจอเบรกหรือว่าเราชอบเล่นแบบแนวไหนอะไรเงี้ย เราก็สามารถเทรดได้เลย โดยที่ไม่ต้องแบบคิดมาก มั่นใจ อยากจะบอกว่าตั้งแต่มี เอ ไอ ก็คือสบาย เช้ามาก็ไม่ต้องอะไรมาก เปิดมาดูหุ้น ตัวที่เราชอบอ่ะ เราก็สามารถแบบว่าจ้องได้เลยว่า เออ วันนี้ถ้า ถ้า ถ้าตัวนี้มาหรือแบบแนวหน้าเทรดเราอะไรเงี้ย เราสามารถซื้อ ซื้อได้เลย แล้วก็นั่งรอขายแบบสบายๆ ไม่ต้องมานั่งแบบนั่งทำการบ้านเอง สมัยก่อนทำการบ้านเองก็บางทีเราก็ไม่ได้ว่าเก่งอะเนาะ เราก็เข้าไปบางทีก็ stop loss บ้าง ขาดทุนบ้างอะไรเงี้ย กำไรบ้าง แต่ตอนนี้ เอ ไอ อะพี่น้อยอะทำอะคือได้กำไรสม่ำเสมอ มีจุด stop loss ที่โค้ชก็บอกให้เราแค่เพียงทำตามแบบกติกาของเขาอะ ถ้า alert มาคือถ้าถูกใจหุ้นแล้วก็คือไม่ต้องคิดมากเลยซื้อได้เลย แค่เพียงรอบ้างเล็กน้อย หรือบางทีก็ขึ้นให้เลย ในวันนั้นเลย ก็มี เอ็น แคป อย่างสมมุติเอ่อ alert มาเนี่ยเรามองแล้วโหตัวนี้สวยเราชอบปกติเราชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราก็ตกเย็นเราก็เข้าซื้อเลยเพราะเรานั่งทำการบ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ย เพราะมาจาก เอ ไอ ไง ก็ซื้อเย็นเช้ามาก็เปิดกระโดดก็วิ่งให้หลายช่อง เราก็ถูกใจแล้วก็ชวนชวนเพื่อนๆกันบอกเออ <laughs> ตัวนี้ดีนะเพราะว่าการบ้านของกลุ่มเรา เอ ไอ ให้มาอะไรเงี้ย น้องๆที่สมัครกลุ่ม เอ ไอ ก็อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็ซื้อกันก็ดีใจกัน คือส่วนมากอาจจะประทับใจเพราะว่าไม่ต้องรอนาน คือซื้อไม่ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็ได้ขาย อย่างเช่นห่อห่อเย็นอะไรเงี้ย set up สองมาคือถ้า alert มาถ้าเราถูกใจแล้วเราซื้อเช้ามาเราก็ได้กำไรแหละ อืม จริงๆแล้วอะพี่น้อยมาเจอระบบ เอ ไอ อะพี่อะตั้งแต่เข้ามาในระบบอะ ถามว่าเทรดอะดีขึ้นมาก พี่ก็อยากให้นักลงทุนทุกคนอะที่แบบว่าเออกำลังคิดว่าเราทำยังไงให้ซื้อหุ้นแต่ละตัวได้กำไร พี่ก็อยากจะแนะนำ AI Quant Tech อันเนี้ยคือเหมือนแบบเรา ซื้อขายแบบอย่างปลอดภัยการบ้านก็มีให้ทุกวัน มี run trend swing trade หอหุ้น เอ่อ mini trade มีหลายๆอย่าง มีเทรดทอง มีเอ่อ ทีเฟก มีมีเยอะ เยอะมาก ถ้าได้เข้ามาทุกคนถูกใจ เพราะว่าอย่างน้อยๆ ถ้าเข้ามาแล้วอ่ะ คือความประทับใจพี่คิดว่าไม่แพ้พี่อ่ะ อืม ทุกวันนี้พี่ภูมิใจที่อยู่ใน AI Quant Tech